ปกติเวลาเราพูดเรื่องเงินเดือนในองค์กรเนี่ยนะคะ มักจะคิดว่าเป็นความลับสุดยอดเลย แต่ว่าบทความของคุณณรงค์วิทย์แสนทองกลับชวนมองต่างไปค่ะ ว่าจริงๆแล้วปัญหาอาจไม่ใช่เรื่องความลับ แต่เป็นเรื่องที่องค์กรเหมือนกำลังบินแบบไม่ดูหน้าปัดอะค่ะ คือเต็มไปด้วยความไม่รู้ในเรื่องสำคัญอย่างคนกับต้นทุน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า ความไม่รู้นี้มันส่งผลเสียยังไง
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือบทความชี้ว่าหลายฝ่ายที่จริง ๆ แล้วควรจะรู้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับค่าตอบแทนผลงานเนี่ย กลับไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ มันเลยเหมือนการบริหารจัดการแบบเดินในความมืดนะครับ
แล้วที่น่าสนใจกว่าคือความไม่รู้ที่ว่าเนี้ยไม่ได้อยู่แค่ที่พนักงานทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันไม่ได้อยู่แค่ที่พนักงาน แต่มันกระจายไปหมด ทั้งฝ่าย HR เอง ผู้บริหารระดับสูง หรือแม้แต่หัวหน้างานโดยตรงเลยนะครับ แต่ละส่วนก็มีความไม่รู้ในมุมของตัวเองนะ ซึ่งพอมารวมกันแล้ว มันกระทบกันเป็นลูกโซ่เลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจมากค่ะ ลองมาดูทีละส่วนเลยนะคะ เริ่มที่ HR ก่อน บทความบอกว่า HR เนี่ยมักจะรู้ดีตอนแรก ๆ ตอนตั้งเงินเดือนให้พนักงานใหม่ ใช่ไหมคะ ให้มันสอดคล้องกับตลาดกับงบประมาณที่มีอะไรแบบนี้
ครับ ตอนเริ่มต้นนี่เป๊ะเลย
แต่พอกระบวนการจ้างเสร็จไปแล้วเนี่ย การตามดูว่าเออพนักงานคนนี้ทำงานคุ้มค่าจ้างไหม สร้าง value จริง ๆ หรือเปล่า กลับแบบไม่ค่อยชัดเจน การปรับเงินเดือนประจำปีก็เลยเหมือนทำตามรอบตามปฏิทินไป มากกว่าจะดูว่าผลงานจริง ๆ มันเป็นยังไงมูลค่าที่สร้างคือเท่าไหร่
อือหือซึ่งจุดนี้มันสะท้อนปัญหาใหญ่เหมือนกันนะครับ ว่ากระบวนการเรื่องคนกับเรื่องผลลัพธ์ทางธุรกิจ มันอาจจะไม่ได้เชื่อมกันจริง ๆ พอ HR ไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้มันส่งผลเสียแค่เรื่องปรับเงินเดือน หรือว่ามันลามไปเรื่องอื่นด้วยครับ
ก็น่าจะลามนะคะ อย่างเรื่องการวางแผนพัฒนา หรือแม้แต่จะรักษาคนเก่งๆ ให้อยู่กับองค์กรนานๆ เนี่ย มันก็คงกระทบไปด้วย ทีนี้พอขยับไปดูที่ระดับผู้บริหารบ้าง บทความก็ชี้อีกค่ะ ว่าผู้บริหารส่วนใหญ่จะเห็นแค่ภาพรวมใหญ่ ๆ คือต้นทุนพนักงานรวมทั้งหมดเป็นก้อนเท่าไหร่ แต่พอจะให้เจาะลงไปว่า เอ๊ะ คนไหนคุ้ม คนไหนอาจจะแพงไปเทียบกับผลงาน หรือใครที่แบบมีแววน่าลงทุนพัฒนาต่อ อันนี้อาจจะตอบยาก
ครับ กลายเป็นว่าการวางแผนเรื่องคนก็มักจะมองย้อนหลังไปหน่อย แบบว่าปีที่แล้วจ้างกี่คน ปีนี้เพิ่มเท่าไหร่ดี แทนที่จะมองไปข้างหน้าว่าอีก 3 ปี 5 ปีเนี่ย ธุรกิจเราอยากได้คนที่มีความสามารถแบบไหน แล้วจะหาคนแบบนั้นมาได้ยังไง หรือจะพัฒนาคนที่มีอยู่ยังไง คือมันเป็นการวางแผนที่ขาดข้อมูลเชิงลึกเรื่องศักยภาพรายคนไปเลยนะครับ
แล้วจุดที่ฟังดูขัดแย้งมากๆเลยนะคะ คือกรณีของหัวหน้างานโดยตรงเลยค่ะ คนที่อยู่ใกล้ชิดลูกน้องที่สุด เห็นการทำงานจริง ๆ แต่บทความบอกว่าหลายครั้งกลับกลายเป็นว่าไม่รู้เงินเดือนของคนในทีมตัวเอง
ใช่ครับ อันเนี้ยฟังดูแปลก แต่ก็เจอบ่อยจริง ๆ นะครับ ผลก็คือพอหัวหน้าไม่รู้ต้นทุนเนี่ย การจะตั้งความคาดหวัง หรือประเมินผลงานเทียบกับสิ่งที่องค์กรลงทุนไป มันก็ทำได้ไม่เต็มที่ ต้องรอข้อมูลสรุปจาก HR ซึ่งบางที HR ก็ไม่ได้เห็นหน้างานจริงเท่าหัวหน้าโดยตรง มันก็เลยเหมือนขาดเครื่องมือสำคัญในการบริหารทีมไป
พอเห็นภาพความไม่รู้ของแต่ละส่วนแบบนี้แล้ว ผลกระทบต่อองค์กรโดยรวมมันน่าจะรุนแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ มันทำให้การบริหารทรัพยากรบุคคลหรือ HR เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ทำตามกฎ ตามระเบียบ ตามขั้นตอนไป หรือบางทีก็ตามความรู้สึก มากกว่าจะเป็นการบริหารเชิงกลยุทธ์จริง ๆ การตัดสินใจเรื่องคน ทั้งจ้าง ทั้งขึ้นเงินเดือน โปรโมท หรือส่งไปพัฒนาเนี่ย มันไม่สามารถเชื่อมโยงกับเป้าหมายธุรกิจหลักให้เต็มที่ สุดท้ายองค์กรก็อาจจะเสียความสามารถในการแข่งขันไปโดยไม่รู้ตัว เพราะใช้คนซึ่งเป็นทรัพยากรที่แพงและสำคัญที่สุดในไม่คุ้มค่านะครับ
จะเปลี่ยนให้เกิดความเข้าใจแล้วใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ขึ้นมาได้ยังไง
มีครับ มีข้อเสนอที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างเลย ข้อแรกคือต้องพยายามเชื่อมโยงไอ้ตัว JD หรือรายละเอียดงานนะครับ กับผลการปฏิบัติงานจริง ๆ performance เนี่ย แล้วก็ค่าตอบแทนให้มันชัดเจนขึ้น คือต้องตอบให้ได้ว่า งานตำแหน่งนี้จริง ๆ คาดหวังผลอะไร วัดผลยังไง แล้วมันมีมูลค่ากับองค์กรเท่าไหร่กันแน่
อ๋อ ทำให้มันจับต้องได้วัดผลได้มากขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ ข้อ 2 คือต้องให้หัวหน้างานเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น ในการกำหนดหรือทบทวนค่าจ้างลูกน้องตัวเอง เพราะเขาคือคนที่เห็นหน้างาน เห็นศักยภาพจริง ๆ แล้วก็ข้อ 3 คือบทบาท HR เองก็ต้องปรับเปลี่ยนจากการเป็นเหมือนหน่วยงานสนับสนุนทำงานเอกสาร มาเป็นคู่คิดทางกลยุทธ์หรือ strategic partner ให้ได้ ต้องเข้าใจธุรกิจมากขึ้นทำงานใกล้ชิดกับผู้บริหารมากขึ้นครับ
แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ มีอีกไหม
ข้อสุดท้ายคือต้องเปลี่ยนมุมมองเรื่องข้อมูลเงินเดือนไปเลยครับ จากที่มองว่าเป็นความลับสุดยอดเนี่ย ให้มองว่าเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการที่สำคัญ องค์กรควรจะมีระบบที่ช่วยให้ผู้บริหารหรือหัวหน้างาน เข้าถึงข้อมูลต้นทุนบุคลากรที่จำเป็นได้ แล้วก็นำไปใช้ตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ได้จริง ๆ อย่างเหมาะสมแล้วก็ทันเวลา หัวใจสำคัญเลยคือทำให้ข้อมูลค่าตอบแทน การประเมินคุณค่าของงานของคนเนี่ยมันโปร่งใสขึ้น ในระดับที่เหมาะสมนะ วัดผลได้แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์จริง ๆ ไม่ใช่เก็บไว้เฉยๆ หรือปล่อยให้ไม่มีใครรู้จริง
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปก็คือการเก็บเงินเดือนเป็นความลับเนี่ยอาจจะช่วยให้ดูสงบเรียบร้อยได้แป๊บเดียวนะคะ แต่จริงๆ แล้วความไม่รู้ในมิติต่างๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ยแหละ คือตัวที่กัดกินศักยภาพองค์กรในระยะยาวจริง ๆ การบริหารโดยที่ไม่มีข้อมูลเชิงลึกเรื่องคนเนี่ยแหละค่ะ คือความเสี่ยงของจริง
ใช่เลยครับ แล้วก็มีประเด็นที่บทความทิ้งท้ายให้คิดต่อนะครับว่า นอกจากการปรับระบบ ปรับบทบาทหน้าที่แล้วเนี่ย มันมีเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรด้วย ว่าวัฒนธรรมแบบไหนที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่แท้จริง เรื่องคุณค่ากับค่าตอบแทนของพนักงานได้ โดยที่ไม่สร้างความขัดแย้งนะ แต่กลับกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาที่มันตรงจุดเป็นธรรมมากขึ้น อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่เรื่องวัฒนธรรมที่แต่ละองค์กรคงต้องกลับไปคิดเป็นการบ้านกันต่อครับ